สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชงกาแฟโดยใช้ Moka pot นะ มีเตาแก๊สแบบปิกนิกแบบกระป๋องนะ อันนี้ก็ หาซื้อได้ตามห้างต่างๆนะ หรือสั่งทาง Lazada หรือ Shopee ก็ได้ นะ แต่จำราคาไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าไม่แพงนะ ไม่แพงไม่ถึงพัน แล้วก็แก๊สกระป๋องก็มีขายทั่วไป เราเตรียม ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เทใส่ใน ชั้นล่างของ Moka pot นะ ที่เอา กระทะน้อยๆมาวางนี่คือมันร้อนนะมันร้อนแล้วก็เทน้ำอย่าให้สูงกว่ารูที่เป็นสีทองเหลืองนี่นะ ตัวนี้จะเป็นช่องระบายอากาศโดยมีเขาเรียกอะไรนะ มีลูกปืนนะ ที่ถ้าเกิดมันล้นหรือมันแรงเกินมันก็จะไหลออกด้านข้าง ถ้าเราเติมน้ำเกินเนี้ยน้ำก็จะออกด้านข้างนะ กาแฟมันก็จะเปื้อนเตาแก๊สนะฮะ ก็จะหกใส่เตาแก๊ส ฉันก็อย่าเทน้ำอย่าให้เกิน อันนี้เป็นขนาดเล็กนะ ขนาดเล็ก ขนาดกิน ดื่มแก้วเดียวนะ ได้แก้วเดียวก็ใส่กาแฟไป กาแฟ ดูแล้วก็เป็นกาแฟแบบผงนะ แบบผง ถ้าใครมีเครื่องบดก็บดก็จะได้กาแฟสด ถ้าไม่มีก็กาแฟขวดเรานี่แหละนะ แล้วก็กดไปนะ กดให้พอแน่นๆนะ แน่นๆ ก็ดูแล้วประมาณสัก 2 ช้อนชาถึง 3 ช้อนชานะ อยู่ที่ความชอบ ของแต่ละคนเอาเข้มหรือว่าอ่อนนะ อยากเข้มๆก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าไม่เข้มก็จางๆก็ใส่น้อยหน่อย แล้วกดๆเข้าไป กดๆ เขาจะมี ด้าน ในตัวส่วนประกอบของ Moka pot ก็คือมีตัวหม้อต้มด้านล่าง มีที่ใส่กาแฟกรอง นะ แล้วก็ด้านบนนะ ด้านบนน้ำกาแฟจะไหลออกที่ด้านบน บิดให้แน่นนะ เพราะเล่นกับไฟกับฟืนกับไฟนี่ต้องระมัดระวัง ต้องบิดให้แน่นนะ บิดให้แน่น ทั้งล่างเราใส่น้ำเมื่อกี้นะ ควรจะเป็นน้ำร้อนนะ จะได้ไวขึ้น ทีนี้วางเตาแก๊สเทคนิคก็คือหาอะไรมาวาง เพราะว่า ถ้วยของเรามันเล็กเนาะ ก็พยายามวางด้านข้างนะ อย่าไปวางกลาง นะ เดี๋ยวหูจะไหม้ หูเป็นพลาสติกนะ หูบนหูล่างเป็นพลาสติก ก็แอบๆด้านข้าง สักนิดนึงก็เปิดไฟ เบาๆกลางๆก่อน ไฟกลางๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยลดลงนะ การใช้เตาแก๊สตัวนี้มันก็ อันตรายเราก็ต้องระมัดระวังว่ามันมีเสียงฟีดฟาดมีกลิ่นไหมอะไรไหมนะ ตัวที่จุดแก๊สก็เป็นที่จุดเตาแก๊สเราซื้อตาม ตลาดนัดคนเดินก็ประมาณ20 บาทนะ20 บาท จุดไฟก็รอสักแป๊บนึงจับเวลาดูประมาณสัก1 นาทีนะถ้าเกิดทั้งล่างเราน้ำของเราร้อนอยู่แล้วเนี่ยก็จะไหวขึ้น ที่ ปิดฝาไว้ก็กลัวมันกระเด็นนะเดี๋ยวเราจะเปิดดูก่อนนะเปิดพอรู้ว่ามันไหลแล้วเราก็จะมาปิดฝาอีกทีนึงไม่ให้มันกระเด็นนะ การกินกาแฟของ Moka pot เนี่ยก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งใครที่ ชอบกินกาแฟสดๆร้อนๆนะโดยใช้ ถ้วย Moka pot เนี่ยก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะแต่ละคนก็ชอบแบบนี้บางคนก็ชอบแบบสำเร็จรูปนะ แต่ กาแฟนี่ทางการแพทย์เขาก็บอกแล้วมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษนะดื่มให้พอเหมาะ ตามคำแนะนำของแพทย์นะ เขาบอกไม่เกิน2แก้วแล้วก็ไม่เกิน2แก้วนะกินประมาณวันละแก้วกินร้อนมั่งเย็นมั่งนะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ทีนี้กาแฟราคาขึ้นนะราคาขึ้นถ้าไปตาม ร้านกาแฟที่มีชื่อหน่อยก็ ไม่ต่ำกว่า45 บาทนะ45 50 55 60นะประมาณนี้นะจนไปถึง60ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ ไปที่ไหนก็เจอแต่ร้านกาแฟนะไปเจอที่ไหนก็เจอแต่ร้านกาแฟถ้ามีโอกาสก็ ทำดื่มเองนะ หม้อต้มตัวนี้ก็ซื้อมา ราคาประมาณ300กว่าบาทนะเขาบอกมีของจีนของอิตาลีของต่างประเทศ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้มากใช้น้อยใช้บ่อยไหมนะก็เอามาทดลองก่อนมาทดลองใช้ เล่นกับความร้อนก็ต้องระวังนะให้ไกลมือเด็กนะ เก็บรักษายังไงให้ ได้ใช้นานๆนะเช็ดถูเช็ด ทำความสะอาดบ่อยๆนะ เตาแก๊สก็มีความหลากหลายนะมีทั้งเล็กทั้งกลางทั้งใหญ่ แบบ ง่ายๆก็มีนะมีให้เลือกมากมายแต่ข้อควรระวังการใช้แก๊ส กระป๋องก็คือความการ รั่วซึมเนาะการรั่วซึมมันวัดระวัง สังเกตดูว่าตอนนี้กาแฟก็จะพุ่งออกมาด้านบนนะด้านบนก็ถ้าเราไม่ปิดฝามันจะกระเด็นเราปิดฝาหน่อยเรามัดระวังนะร้อนนะหม้อร้อนนะ หม้อร้อน ขนาดเอาตะแกรงวางนี่ตะแกรงเป็นสีแดงเลยนะ เราคอยฟังเสียงอยู่แล้วก็ว่าน้ำมันยังไหลไหม นะพอมันเดือดสักพักนึงเราก็ เปิดฝาดูก็ได้นะมันไม่กระเด็นละ ดูจนน้ำหมดนะอย่าทิ้งให้น้ำนานเกินจนน้ำแห้งนะอันตรายเหมือนกันนะก็ ระมัดระวังนะก็เปิดฝาดูแล้วถ้าเกิดน้ำมันไม่ออกมาจาก ตัว ยอดด้านบนแล้วก็ถือว่าน้ำข้างล่างนี่อาจจะหมด นะ ใส่น้ำเกินตัวขีดทองเหลืองได้ไหมนะ กันก็จะไหลออกด้านข้างนะถ้าใส่เกินนะ เราเมื่อชงกาแฟแล้วเราดูความเข้มข้นถ้ามันข้นเกินเราก็เติม น้ำร้อนนะ เติมน้ำผึ้งเติมน้ำตาลเติมคอฟฟี่เมทแล้วแต่ความชอบนะ แต่คราวนี้เราจะเติมน้ำผึ้ง แล้วก็ไม่เติมอย่างอื่นนะไม่เติมอย่างอื่นเรากินรสชาติกาแฟโดยแท้ใส่น้ำผึ้งหน่อยนึงให้เกิดความหวานนะแล้วเขาบอกเป็นยาด้วยนะเป็นยาด้วย ทีนี้ได้ออกมาปุ๊บเราก็จะปิดแก๊สนะปิดแก๊สทุกครั้งก็ ขยับหัว แก๊สกระป๋องออกเสียนะไม่ให้มันคาอยู่เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่ามันจะเก็บ ระบบแก๊สได้มากน้อยขนาดไหนร้อนนะ ระมัดระวังเรื่องความร้อนด้วยนะความร้อนนะ ไม่ว่าจะหูจับหรือว่าจะหกใส่ เราก็เทใส่ เอาถ้วยรองก่อนถ้วยรองนะเพราะว่าลองเทแล้วมันหกด้านหลังนะเราก็หาอะไรภาชนะอะไรรองเดี๋ยวเราไปล้าง เทแก้วไปได้ประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งแก้วนะไม่ถึงครึ่งแก้ว นะ สีจะออกดำเข้มเลยเดี๋ยวเราเติมน้ำหน่อยนึงเติมน้ำผึ้งนะเติมน้ำผึ้ง เมื่อกี้ใส่น้ำผึ้งไปละแล้วก็ใส่น้ำไปละนะเพื่อให้มันดู ลดความเข้มข้นลงมาก็ใช้ดื่ม นะดื่มก็วันนึงให้เกิน2แก้วนะทำก็สนุกสนานดีถ้าเกิดมีโอกาสได้ไป Camping แล้วก็ได้ชงกาแฟสดๆเนี่ยทำให้ดูอากาศสดชื่นโดยเฉพาะ ช่วงนี้อากาศหนาวๆเช้ามาก็ดื่มกาแฟกับขอ ขอบคุณมากนะขอให้ทุกคนมีความสุขในการดื่มกาแฟนะครับสวัสดีครับ